สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง CHIM Channel อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็น EP ที่เท่าไหร่นะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก EP ที่ 2 ของเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นละกัน เอางี้ละกันจะได้จำกันง่ายๆนะคะ วันนี้เราอะ จาก คลิปครั้งที่แล้วอะเราพูดไว้ว่าจะมาบอกเคล็ดลับการ ที่ทำยังไงให้ F เสื้อผ้าในไลฟ์ของ loonnystore ติดได้ง่ายๆ ซึ่งหลายคนก็คงมีหลายวิธีอะค่ะ แตกต่างกัน แต่เนี้ยเราจะมา list เป็นข้อๆ ให้เพื่อนๆชาว loonnystore นะคะ ได้รับรู้รับทราบกันนะคะ วิธีแรกนะคะ ขั้นแรกต้องบอกเป็นขั้นตอนค่ะ 1 คือต้องมีอุปกรณ์อย่างน้อย 2 ชิ้น ในการดูไลฟ์สดค่ะ ซึ่งไลฟ์สดของลูนนี่อะค่ะ เขาจะไลฟ์สั้นๆ ไม่นานนะคะ ประมาณแค่ 2 ชั่วโมงเอง แต่ว่าคนดูอะรอบล่าสุดที่เราดูอะน่าจะประมาณ 5.6K ค่ะ ซึ่งแบบเยอะมาก เยอะมากแม่ อะ สมมุตินะ คือเรามีมือถือ แต่ตอนนี้มือถือของเราอะ ใช้ถ่ายอัดวิดีโออยู่ เราขอสมมติว่าอันนี้เป็น มือถือละกันนะคะ iPhone 13 เสร็จแล้วเราก็มีโน้ตบุ๊กอีกเครื่องนึง หรือว่าถ้าคนอื่นมีเป็นแบบ MacBook หรือ iPad อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้หมดเลยค่ะ เอาที่สามารถเปิด Facebook ได้ ข้อ 2 เน็ต Wi-Fi ที่บ้านของเพื่อนๆนะคะ จะต้องมีความเร็วและความแรงสูงค่ะ ถึงจะสามารถ F ติดค่ะ อันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ไปอัปเดตกันค่ะ อัปเดตอัพ Wi-Fi กันนะคะ ข้อ 3 ปิดโนทิ ปิดอะไรก็แล้วแต่ ปิดทุกสิ่งทุกอย่าง คือ ให้เวลากับตัวเองนะคะ กับการดูไลฟ์สดอย่างตั้งใจ แล้วก็บอกเพื่อน บอกคนรอบตัวว่า 2 ชั่วโมงเนี้ย อย่าติดต่อมานะ ห้ามโทรเข้ามานะ เพราะว่าเราอะ ต้องการที่จะแบบซื้อสินค้าที่แบบ เอ้ย ของดี ยังไงฉันต้องได้ ฉันแบบ โอ้โห ไม่ได้แบบ มันต้องได้อะ ของมันต้องมี เข้าใจไหมคะ อันนี้สำคัญจริงๆ เพราะว่าเจอมาแล้วก็คือว่ากำลังนั่งดูอยู่แล้วก็แบบ มือถือเข้า อ้าว หลุดเลยทีนี้ อดเลย ตัวนั้นหายไปเลย หายวับไปกับตา ไม่ทันค่ะ ข้อ 4 เมื่อเพจอะค่ะเขาเปิดระบบแล้ว ให้เราอะค่ะ เข้าไปที่ โพสต์นั้น ของที่เขาให้เปิดที่เขาเปิดระบบอยู่อะค่ะ ให้ไปอาจจะทักคอมเมนต์พิมพ์อะไรสักอย่างพิมพ์เข้าไปหรือว่าแบบ ส่งสติกเกอร์ในคอมเมนต์ในโพสต์นั้นกับทัก inbox ของเพจ Loonnystore ค่ะ เพื่อเป็นการเปิดระบบ ให้สามารถแบบ F เสื้อผ้าติดได้ง่ายขึ้น อย่าลืมนะคะต้องทักในคอมเมนต์แล้วก็ทักใน inbox 2ทางนะคะ ควบคู่กัน 5 เมื่อ เขาเริ่มไลฟ์แล้วนะคะ เราต้องกดแชร์ค่ะ กดแชร์ไปตามเพจหรือว่าแชร์จริงๆอะถ้าให้ดีที่สุดอะค่ะ แชร์เป็น Public ที่หน้าเฟซของตัวเองดีที่สุดค่ะ แชร์เป็นสาธารณะค่ะ ข้อ 6 มีสติและสมาธิในการดูไลฟ์สดนั้นนะคะ คือดูว่าคุณนัทเขาแจ้งว่าอะไร แจ้งว่าแจ้งสี แจ้งไซส์ แจ้งขนาดอะไรอย่างเงี้ย รหัสอะสำคัญนะคะ เพราะว่าเห็นว่ามีหลายคนอะ F ผิดเยอะ แล้วก็การ F เนี่ย การพิมพ์รหัสอะต้องพิมพ์ติดกันนะคะ ห้ามเว้นวรรค ไม่งั้นก็คือ จะเกิด error ขึ้น อย่างรอบที่แล้วก็คือมี error เกิดขึ้นค่ะ ตามที่คุณนัทเคยแจ้งไว้ ข้อ 7 ค่ะ ให้เราอะค่ะ เข้าออกเพจ นั้นอะเข้าออกไลฟ์นั้นบ่อยๆค่ะ เข้าๆออกๆ เข้าๆออกๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูไลฟ์แบบแช่ค่ะ มันจะทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะไม่ real time อะค่ะ คือเหมือนกับว่ามันเกิดการหน่วงขึ้นนะคะ คือต้องออกเข้าออกบ่อยๆ สำหรับเรานะ คือเราอะอันนี้เป็น iPhone ของเรานะ เราก็จะออกแล้วเข้าออกแล้วเข้า แล้วคือมันจะแบบมันในไลฟ์อะค่ะ มันจะอัปเดต มันจะเร็วเร็วกว่าตัวโน้ตบุ๊กที่เราดูอยู่ แต่ว่า ได้ยินมาว่าบางคนอะค่ะ บอกว่า F ในโน้ตบุ๊กอะติดง่ายกว่า แต่ว่าสำหรับเราอะโน้ตบุ๊กอะหน่วงค่ะ ก็เลยเราอาจจะใช้ตัว iPhone เป็นตัวหลักในการ F เสื้อผ้านะคะ แต่ ข้อเนี้ยเป็นข้อที่แบบสำคัญที่สุดกาดอกจัน ร้อยดวงเลยนะคะ ข้อนี้สำคัญจริงๆ คือว่า ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติอะเราอยากได้อะไร biker ละกัน biker สีชมพู แล้วก็เราก็อยากได้ biker สีดำด้วย แล้วทีเนี้ย ทำยังไงดีล่ะ แต่ว่าในเมื่อเรามี2เครื่องใช่ไหม มี2เครื่องนะคะ เราอะพิมพ์ไว้ก่อน พิมพ์รอก่อนก็คือพิมพ์เข้าไปว่า อยากตัว สมมติว่าเราอยากได้สีชมพูตัวแรกละกัน เราพิมพ์เข้าไปใน ในอุปกรณ์ที่มันเร็วเร็วที่สุดที่เรามีอะ สำหรับเราก็คือเป็น iPhone พิมพ์ไปว่าชมพูอ่ะส่วนโน้ตบุ๊กพิมพ์ไปว่าดำแล้วทีเนี้ยเราก็ดูนะคะดูไลฟ์สด ดูตอนที่ คือจ้องเลยอะค่ะจ้องตรงคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ที่มันจะมีคอมเมนต์เรื่อยๆพอแอดมินเขาอะค่ะ พิมพ์ รหัสขึ้นมาค่ะ เราน่ะ เราต้องมีสมาธิและมีสติ อย่างที่บอกไว้นะคะพิมพ์เลยค่ะสมมุติว่าแอดมินพิมพ์มาแล้ว80แต่ว่าคุณนัทยังไม่ได้พูดว่าเป็น80เราพิมพ์ตามนั้นเลยค่ะคือก่อนที่แอดมินจะปักหมุดอะค่ะเราก็พิมพ์ไปเลยว่าแบบ80แล้วก็เครื่องนี้80อ่ะทวนอีกรอบนะคือเราอะ พิมพ์ไปแล้วว่าชมพูกับอันเนี้ยก็พิมพ์ไปว่าดำ เหลือแค่รหัสอย่างเดียว เรา ดูในไลฟ์ว่า แอดมินเขาแจ้งว่าอะไร แจ้งว่ารหัสอะไรค่ะก่อนที่จะปักหมุดหรือว่าก่อนที่คุณนัทจะแจ้ง เราจะเห็นทันทีพอเห็นปุ๊บเราพิมพ์เลยค่ะพิมพ์80 80แล้วก็แบบเรียบร้อย มันจะทำให้เราอะสามารถ F ติดได้ง่ายขึ้น ดีกว่าที่เรามานั่งรอมานั่งพิมพ์แบบชมพู80แล้วก็แบบมาดำ80อย่างเงี้ย ไม่ทันค่ะ ถ้าคนดูเยอะขนาดเนี้ยยังไงก็ไม่ติดแน่นอนค่ะ ข้อ 9 สำหรับคนที่ F ไม่ติดในไลฟ์ก็ รอตอนรอบหลุดจองนะคะ คุณยังมีโอกาสที่จะได้เสื้อหรือได้ชุดนั้นนะคะก็คือว่าเข้าไปดูใน IG Story บ่อยๆค่ะเขาก็จะมีแบบในเพจลูนี่ค่ะเขาก็จะแบบแจ้งตลอดนะคะว่าแบบอ่ะมีหลุดจองรุ่นนี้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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปพิมพ์ต่อท้ายในโพสต์นั้นโพสต์ที่เขาไลฟ์ นะคะ ใช่ค่ะก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ทั้งหมด9ข้อ ขอให้เพื่อนๆสาวกลูนี่ทุกคนนะคะ F ติดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับ ช่อง CHIM Channel ด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย